สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มันฝรั่งวันนี้เราเอาคำสั้นๆครับ แต่เป็นคำสั้นๆที่คนจำนวนมากไม่รู้ความหมาย แล้วก็ใช้กันผิดที่ผิดทาง แปลผิดบ้างเข้าใจผิดบ้าง ติดตามเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่าผมกำลังจะพูดถึงคำว่าอะไรครับ ท่านผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พศ หรือตรงกับคริสตศักราช สองพันสิบห้า ครับท่านผู้ชม ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นครับ หลายคนยังไม่รู้เลยครับว่าประชาคมอาเซียนนี่มันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือคำว่า เอ ซี นะครับ หลายคนบอกว่า อ๋อ เอ ซี นะฮะ นักเรียนวิศวกรรมของผมเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า อ๋อ อาจารย์ครับ เอ ซี ในทางวิศวะเนี่ยมันคือไฟฟ้ากระแสสลับกับ Accelerated Current นะฮะ ผมก็บอกว่าไม่ใช่ครับ เรากำลังเรียนวิชาสังคมวัฒนธรรม เราก็ต้องรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการเศรษฐกิจสังคมรอบๆบ้านเราด้วยนะฮะ เอ ซี นั้นย่อมาจากคำว่า ASEAN Community นะครับ ดูรูปประโยคดีกว่าครับท่านผู้ชมจะได้เข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ASEAN nations will become ASEAN Community in twenty fifteen คือในปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นครับ ก็บรรดาสมาชิกทั้งหมดประมาณ สิบ ประเทศนะครับ ก็จะร่วมกันเป็นประชาคมอาเซียนเหมือนใน อี ซี หรือว่า European Community นั่นเองครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ไปบอกเด็กๆนะครับ ไปเล่าให้ลูกๆหลานๆฟังนะครับว่า เอ ซี ไม่ใช่ เอ อี ซี นะครับ เอ ซี คือ ASEAN Community ซึ่งหมายถึงประชาคมอาเซียน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ASEAN Economic Community วันนี้สวัสดีครับ